สวัสดีครับแฟนคลับลุงพลทุกท่านฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัปเดตข่าวสารใหม่นะครับจะเป็นการอัปเดตให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด จากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความ ชื่อว่าสมการที่ 10 ใครน่าสงสัยที่สุดในวันที่ 11 ซึ่งคลิปนี้เป็นตอนที่ 2 มีข้อความดังนี้ ส่วนชาย 7 นาทีกลับมาที่บ้านพร้อมภรรยามาถึงบ้าน 9:22 น.และอาบน้ำแต่งตัวโดยให้การกับมาตาว่า ออกจากบ้านประมาณ 9:45 น.ไปถึงวัดประมาณ 10 โมงนิดๆอันเป็นเหตุให้มีการทดลองขับรถจากบ้านไปวัดและคำนวณเวลาว่าหายไป 7 นาทีหลังจากส่งพระเสร็จกลับถึงบ้านประมาณบ่าย 2 กว่าและไปร่วมช่วยค้นหาเด็ก ส่วนตากับยายก็อยู่ในสวนของตนเองตั้งแต่เช้าแถมยังยืนยันว่าเห็นชาย 7 นาทีที่อยู่ที่สวนวัด GPS กับ อีกหลายคน มาดูกันแล้ว แทบทั้งหมดเกือบไม่มีใครเป็นผู้ต้องสงสัยได้เลยดังนั้นเราจะตัดออกไปทีละคน 1. ตากับยายชัวร์ไม่รู้เห็นแน่นอน 2. สองพี่น้องหรือสองน้าชายหญิงออกไปจากหมู่บ้านก่อนเด็กหายนั่นก็แสดงว่าไม่ได้เอาเด็กไปด้วยอย่างแน่นอน 3. แม่ ก็อยู่กับคนกลุ่มอื่นๆและทราบข่าวหลังเด็กหายไปแล้วจึงไม่ได้เอาเด็กไปด้วยชัวร์ 4. คนที่เข้าใจ เป็นพ่ออ้างว่าไปไถนาแต่ดันมีญาติกันยืนยันว่าเห็นขับรถสวนกัน เวลาประมาณ 9 โมงเศษโดยเป็นการขับรถออกจากหมู่บ้านไปทางสวนและยังมีช่างไม้แถวบ้านเห็นขับรถกลับมาบ้านตอนประมาณ 9 โมง 5. น้าหญิงกับสามีให้การว่าไปตัดหญ้าแต่ มีตาดีเห็นว่า รถขนหญ้าจอดอยู่หน้าบ้านแถมบ่ายๆขับรถออกจากหมู่บ้านไปหาหมอดูแทนที่จะช่วยหาเด็ก 6. ป้าหญิงคนโตก็อยู่กับน้องสาวและเพื่อนบ้านที่สวนตลอดเวลา แต่กลายเป็นติดร่างแหไปได้แบบงงๆ 7. ชาย 7 นาที กับเส้นขนหรือเส้นผมที่ไม่รู้เอามาจากไหนบางเสียงว่า มาจากบ้านหมอผีคนหนึ่งขณะที่มานอนพัก คอนโดของหมอผีแถวกรุงเทพ บ้างก็ว่าเอามาจาก รถขณะที่มีการไปตรวจค้น โดยไม่มีหมายค้น ดังนั้นถ้าเป็นท่านที่อ่านบทความนี้แล้วท่าน เป็นทนายหรือไม่เป็นทนายไม่สำคัญแต่ในความเห็นส่วนตัวท่าน ท่านจะแก้สมการนี้อย่างไรให้เห็นว่าชาย7นาทีกับภรรยาไม่ใช่ฆาตกร และ ใครที่น่าสงสัยกว่า ชาย7นาที วันนี้จะไปแจกทุนการศึกษาให้เด็กในนามมูลนิธิพัฒนาป่าตองและโรงแรมป่าตองเบย์ฮิลส์ โรงแรมระดับ5ดาวซึ่งเป็นการเปิดโรงแรมทุกวันอาทิตย์ให้เด็กมากินมาเล่นน้ำฟรีแถมมีทุนการศึกษาด้วย เชิญเด็กๆกับผู้ปกครองทุกคนครับ ถ้าท่านใดนำบทความนี้ไปขยายต่อขอรบกวนอย่าตัดบทความนี้นะครับ ทำดีก็ต้องมี ประชาสัมพันธ์บ้าง ทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลอาทิตย์ที่19ธันวาคม2564ป่าตอง ความคืบหน้าล่าสุดจากทางเพจ Facebook ของทนายนิทัศน์ ประเสริฐเนติกุลได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ สมการที่10ใครน่าสงสัยที่สุดในวันที่11เรามาเริ่มพิจารณาตัวละครกันเลยนะครับ วันนั้นสองพี่น้องหรือน้าชายน้าหญิงก่อนจะเดินทางไปเปิดบัญชีธนาคารในจังหวัดสกลนครได้แวะไปอำเภอหนึ่งเพื่อแวะดูหนูและกลับมาหลังจากเด็กหายไปแล้ว นั่นแสดงว่าเด็กหายไปขณะที่ตนเองไม่อยู่ น้าอีกคนหนึ่งกับสามี อ้างไปตัดหญ้า และ หลังจากเด็กหายแล้วในช่วงสายของวันดังกล่าวขับรถออกไปจากหมู่บ้านเพื่อไปหาหมอดู หมอผีอะไรสักอย่างคนที่คิดว่าเป็นพ่อ ให้การ ว่าไปรับจ้างไถนาโดยขับรถไถนาออกจากบ้านประมาณ 7 โมงหรือ 8 โมงครึ่งไม่แน่ใจและทราบข่าวว่าเด็กหายขณะอยู่ในนาเมื่อเวลาประมาณ 10 โมงเศษ ส่วนแม่ก็อยู่ในสวนตลอดจนมีโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุ เมื่อเวลา 10 นาฬิกา เศษส่วนป้าหรือพี่สาวคนโตก็กลับมาบ้านพร้อมสามี มาถึงบ้านก็เวลาประมาณ 9:22 น.ความคืบหน้าล่าสุดจากทาง Facebook ของคุณวีระหลงสมบุญได้โพสต์ข้อความไว้ดังนี้ครับ มาดาม ร่างเล็กหรือมาดามตัวสูง มีการเอาภาพหญิง อื่น มาเหมารวมว่าคือมาดามพร้อมกับหาว่าเธอ ทำผิดหลายอย่างเป็น18มงกุฎ คนที่คิดแบบนี้มีจำนวนมาก ผมฟังมานาน ได้แต่หวังว่าวันหนึ่งจะมีสักคนที่คิดเป็น แต่ถึงวันนี้ ยิ่งกล่าวหาเธอหนักขึ้น ฟังคำพูดของคนด่าเธอเสมอ ก็ขำดี ยูทูบเบอร์หลายคนพูดว่า เจ้าหน้าที่รู้พิกัดเธอ อยู่คอนโดไหน ห้องเลขที่อะไร กำลังจะจับตัวมา ถ้าเธอผิดจริง แค่ปิดทางออกประตู เดียวนั้นต้องจับได้แน่ แต่ไงไม่ถูกจับ คิดสักนิดเถิดว่าเจ้าหน้าที่ไปคุ้มกันเธอไม่ได้ไปจับ หลายครั้งมาดามปรากฏตัวในที่สาธารณะ แถมบอกพิกัดสถานที่ เช่นแจกของ มีตำรวจดูแลอยู่ใกล้ๆ ไม่เห็นท่านจับเธอสักครั้ง 18 มงกุฎ คุยกับตำรวจสบาย ขอเครื่องบินก็ได้รับการอนุมัติ อ้อ มาดามเป็น 18 มงกุฎ ชั้นเซียน แถมมีเงินบินไปเที่ยว ไปนอนต่างประเทศเช่นยุโรป สหรัฐแบบสบาย ขออนุญาตหญิงในภาพ เธอเดินคู่กับป้าแตนที่รัฐสภา เธอสูงกว่าป้ามาก ศีรษะป้าอยู่ระดับปลายจมูกเธอ น่าจะสูงกว่าป้าเกิน 10 เซน พูดกันว่า เธอชื่อเกต ซึ่งมีคดีต่างๆ อันที่จริงมาดามสูง 158 คือสูงประมาณป้าแตน ดูภาพมาดามเต้นอยู่ ตัวเล็ก หัวเข่ามาดามสูงประมาณขอบนั่งโซฟา ถ้าเธอใช่มาดามตามที่พูดกัน มาดามคงเป็นตุ๊กตายางที่เป่าลมให้ยาวขึ้นได้ หญิงในภาพน่าจะสูงเท่าลุงพล ส่วนมาดามสูงเท่าป้าแตน ซึ่งความสูงต่างกันมากทีเดียว สวัสดีครับ วีระหลงสมบุญ ความคืบหน้าล่าสุด ทนายสมเกียรติ โรจนะวรกมล ได้เคลื่อนไหวผ่านทางคลิปวิดีโอโดยมีข้อความดังนี้ครับ คืองี้นะครับทุกท่าน พอดีผมเนี่ยสังเกตสังการว่าช่วงนี้ คือเหมือนกับกระแสข่าวมันจะเริ่มเอากกอกมาเล่นอีกสักรอบหนึ่งตามความได้ว่า 1 ไม่มีเรื่องจะนำเสนอเพื่อกระชากเรตติ้ง 2 เห็นว่ามันใกล้วันที่อาจจะงวดเข้ามาแล้วของลุงพลก็เลยรู้สึกว่าเอาซะหน่อย 3 เป็นการทะเลาะเบาะแว้งกันแบบเด็กๆ ผมภาวนาให้เป็นเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันแบบเด็กๆ ก็แล้วกัน แต่ว่าคราวที่แล้วนะครับ ที่สื่อต่างๆนำเรื่องราวของกกอกเนี่ยไปเล่นเนี่ย มันเล่นกันอย่างมโหฬาร มันเล่นกันแบบที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ถึงพริกถึงขิง แล้วรอบนี้มันมีการตอบโต้ออกสื่อ ผมเกรงว่ามันจะเกิดสงครามโลกครั้งที่2นะครับ เพราะสงครามโลกครั้งที่1มันจบไปแล้ว ทิ้งช่วงมาเป็นปี อยู่ดีๆจับพลัดจับผลูเนี่ยนะครับ เกิดเหตุการณ์ที่มันเป็นการปะทะคารมกันขึ้น อยากจะฝากข้อคิดดีๆ ไปที่สื่อใหญ่ๆ หรือสื่อน้อยๆ บางทีท่านเป็นสื่อใหญ่ๆน่ะ อย่าเอาพิมเสนมาแลกกับเกลือ อ่ะ ใช้คำนี้ ชื่อเสียงของท่านโด่งดัง อย่ามายุ่งกับสื่อเล็กๆเลยนะครับ มีคอนเทนต์ข่าวสารบ้านเมืองที่น่าสนใจเยอะแยะ เปรียบพวกคุณเป็นเกลือ พวกผมเป็นพิมเสนเลยนะ นี่ยกย่องนะ ไม่ได้ด่าใครนะ